วิธีเปลี่ยนการเชื่อมต่อ WiFi ด้วย QR Code ปกติการเชื่อมต่อ WiFi เราต้องทราบชื่อของ WiFi SSID และต้องรู้รหัสผ่านเพื่อการเชื่อมต่อและเข้าใช้งาน จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราสามารถสแกน QR Code แล้วทำให้เชื่อมต่อกับ WiFi ได้เลย ขั้นที่ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช จี ไอ เอฟ ไอ ดอท โอ อาร์ จี ผ่านสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ก็ได้ค่ะ ขั้นที่ สอง กรอกข้อมูล SSID ให้ใส่ชื่อสัญญาณของ WiFi ค่ะ Key ให้ใส่รหัสผ่านของ WiFi ค่ะ Encryption คือการเข้ารหัส โดยปกติเราเตอร์ทั่วไปจะตั้งค่าเป็น ดับเบิลยู พี เอ สแลช ดับเบิลยู พี เอ สอง แต่หากเราเตอร์ไหนตั้งเป็น ดับเบิลยู อี พี ก็ปรับตามโหมดให้ถูกต้องค่ะ ขั้นที่ สาม กด Generate จากนั้นก็จะได้ QR Code ออกมา สามารถนำไปพิมพ์ แล้วแจกจ่ายใช้งานต่อได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ Easy Tricks รู้ดีกว่าไม่รู้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ